ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Lifestyle Madame Pimmy Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเห่อแกะกล่องน้องคนไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ชาดา ถุงน้องส้มนะคะ ถุงนี้ก็เป็นถุงที่2ของแบรนด์ Hermes นะคะ ข้างในจะเป็นอะไรให้เพื่อนๆทายก่อนนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดเวลาแล้วนะคะ ค่ะ ข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ชาดา นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเห่อแกะกล่องกันเลยนะคะ ข้างในเป็นอะไรยังไม่บอกค่ะ ตอนที่ซื้อมาจากช็อปนะคะ พนักงานก็ได้ผูกโบให้อย่างสวยงามกว่านี้นะคะ พอดีพิมพ์ก็ได้แอบแกะไปแล้วนะคะ แล้วก็ผูกไม่เหมือนเดิมค่ะ เป็นมนุษย์ที่แบบว่าผูกโบได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนชมกล่องก่อนนะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้โบใหม่ไว้ผูกผมอีกหนึ่งเส้นนะคะ โบสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ นำไปผูกผมก็ได้ผูกของขวัญก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แกะโบออกก็จะเจอโลโก้ Hermes นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันนะคะ ว่าคืออะไร นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใจเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ชาดา เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยังไม่เห็นน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะออกอีกหนึ่งชั้น นี่ค่ะ เปิดมานะคะ เราก็จะเจอโลโก้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้กล้องโฟกัสก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ เพื่อนๆคงเดาออกได้แล้วใช่ไหมคะว่าคือ ชาดา นี่ค่ะ ลิปสติกของ Hermes นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู รอบๆก่อนนะคะ ดูแพ็กเกจสวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อกี้โลโก้ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ แท่งก็จะเป็นสีขาว สีดำ แล้วก็สีทองนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสี Rose Indien นะคะ เบอร์ 70 ค่ะ นี่ค่ะ เผื่อเพื่อนๆสนใจแล้วก็จะได้แวะไปชมได้ที่ช็อปนะคะ นี่ค่ะ นะคะ กล้องยังไม่ค่อยโฟกัส ได้ไหมคะ ได้เนาะ นี่ค่ะ ชัดแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ ชาดา สวยไหมคะ นี่ค่ะ ฝาของเขาก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะ นี่ค่ะ เป็นแม่เหล็กคลิกเข้าไป ดึงออกมา แล้วก็เวลาใส่ก็ปล่อยได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนข้างในก็จะเป็นคำว่า Hermes Paris นะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ส่วนสีด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู Rose Indien นะคะ สีที่พิมพ์ทาอยู่นี่แหละค่ะ สีเดียวกันนะคะ พอดีตอนไปซื้อที่ช็อปก็ได้ไปลองแล้วนะคะ ก็คือสีนี้เลยค่ะ ก็ชอบนะคะ แล้วก็เป็นสีที่น่ารักสวยงามนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นลิป matte นะคะ เป็นลิป matte เป็นสี matte ค่ะ จากที่ได้ลองทาแล้วก็ น้องก็จะเป็น matte เนื้อ matte นะคะ จะไม่มันค่ะ ทาแล้วก็นี่ค่ะ สีก็จะไม่มีติดออกมาเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ ทาแล้วก็รู้สึกว่าปากนุ่มชุ่มชื่นนะคะ นี่ค่ะ สีติดทนนานนะคะ ถ้าเพื่อนๆ คนใดสนใจก็ลองแวะไปชมได้ที่ช็อป Hermes นะคะ แท่งนี้พิมพ์ก็ได้ไปซื้อที่สยามพารากอนค่ะ ส่วนราคานะคะ แท่งละ 2,490 บาทค่ะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ ขอโทษทีค่ะ แท่งละ 2,470 บาทนะคะ ก็ไม่แพงค่ะ นี่ค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ สำหรับแบรนด์ Hermes ค่ะ ปกติพิมพ์ก็ใช้ของ Gucci นะคะ แล้วก็ Chanel แล้วก็ MAC ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิปสติกแท่งแรกนะคะ ที่เป็นของ Hermes ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มีแท่งต่อๆไปเนาะ ค่ะ งั้นวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเห่อแกะกล่องไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเห่อแกะกล่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันอีกนะคะ ถ้าชอบ ถ้าสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ลากันแค่นี้นะคะ